ต้องขออภัยจริงๆด้วยขอรับ ตอนนี้ห้องพักเหลือเพียงห้องเดียวเท่านั้น ถ้าข้าให้เงินเพิ่มล่ะ ข้าเกรงว่าเวลานี้เหล่าแขกท่านอื่นคงหลับกันหมดไปแล้ว ช่างเถอะ ก็แค่พักคืนเดียว มันหาได้สำคัญไม่ เช่นนั้นก็นำค้างข้าเถอะ ทราบแล้วขอรับ โปรดตามมา อาเย่ ห้องนี้เล็กเกินไปใช่ไหม หืม เจ้ากำลังทำอะไร ข้าจะไปนอนที่พื้น ไม่เอาน่า มานี่สิ ข้าขอปฏิเสธ ฮ่าฮ่าฮ่า ท่าทางของเจ้าตลกจริงๆ ทำไม เจ้ากลัวข้าจะกินเจ้าหรือ ข้าแค่หยอกเจ้าเล่นเท่านั้น เจ้าพักผ่อนเถอะ สิ่งที่ผู้ตนสองคนนั้นพูดตอนเมื่อเช้า พวกเขากำลังพูดเรื่องไร้สาระ และมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ต้องขอบคุณพวกเขาที่พวกเขาสามารถบอกเรื่องไร้สาระที่เกี่ยวกับการล่มสลายของเมืองหยางเหยียนในบรรดาสามดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในโลกฉางกู่ ท่านพ่อของข้าเป็นจักรพรรดิหยางเหยียนเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุด ถึงอาณาเขตของตระกูลข้าจะไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่ภายใต้การนำของท่านพ่อ เหล่าผู้คนที่ฝึกตนกองทัพหยางเหยียน พวกเขาต่างเข้าร่วมการต่อสู้กับการลุกรานจากพวกต่างแดนโดยไม่พ่ายแพ้มาตลอดหลายปี นอกจากนี้ยังมีสิ่งประดิษฐ์ระดับสูงสุดที่แสดงถึงอำนาจของโลกฉางกู่ที่ซ่อนอยู่ภายใต้เมืองหยางเหยียน นั่นคือแผนภาพโลหิตแห่งสวรรค์ แม้ว่าท่านพ่อของข้าจะไม่รับการยอมรับจากแผนภาพโลหิตแห่งสวรรค์ แต่ตระกูลของเราได้รับ ประดิษฐภาพแผนภาพโลหิตแห่งสวรรค์มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว และหากมันมาถึงช่วงเวลาเป็นความเป็นความตายจริงๆ แผนภาพโลหิตแห่งสวรรค์จะไม่อยู่เฉยอย่างแน่นอน ตอนนี้เจ้าน่าจะเข้าใจแล้ว ถ้าหากมีคนต้องการยึดเมืองหยางเหยียนและโจมตีตระกูลของข้า มันก็เป็นได้แค่เรื่องเพ้อฝัน ในโลกฉางกู่ แผนภาพโลหิตแห่งสวรรค์ ตระกูลฉง ฉงฮั่วเคยกล่าวไว้ว่านางสูญเสียข้าไปเพราะการแย่งชิงแผนภาพโลหิตแห่งสวรรค์ เมื่อลองคิดจากผลลัพธ์แล้ว ตระกูลของฉงฮั่วจะต้องล่มสลาย ซึ่งมันทำให้ฉงฮั่วสามารถเริ่มต้นเส้นทางการเป็นจักรพรรดิได้ จุดประสงค์ของค่ายกลการเกิดใหม่คือใช้ความทรงจำของฉงฮั่วเป็นรากฐาน เพื่อรวมเข้ากับส่วนหนึ่งของต้นกำเนิดของข้า และเพื่อสร้างการดำรงอยู่ของมัน โดยปรับรูปร่างและความทรงจำที่กระจัดกระจาย กำจัดตัวแปรที่ผิดพลาดจากนั้น ตราบเท่าที่มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความทรงจำของสายธารแห่งกาลเวลา ฉงฮั่วก็จะไม่ถูกค้นพบ การใช้ค่ายกลควรเร่งขั้นตอนการปรับเปลี่ยน อึก อัก อึกนายท่าน อย่าวอกแวกตั้งสมาธิให้มั่นในค่ายกลเอาไว้ เสี่ยววูเหลียงเฉวียนเกอลุกขึ้น เจ้าค่ะ เคล็ดวิชาสวรรค์โชตินภา โชตินภา ทำให้ผู้อื่นเป็นกังวลเสียจริง ผู้อาวุโสเมื่อครู่นี้มันอะไรกัน พลังวิญญาณรั่วไหลจากอาจารย์ของเจ้า ด้วยเหตุผลบางอย่างวิญญาณของเขาผ่อนคลายไปชั่วขณะ แต่โชคดีที่เขาผนึกมันไว้ได้ทันเวลา ไม่เช่นนั้นหากความผันผวนของพลังวิญญาณแพร่กระจายออกไป สิ่งมีชีวิตในเรือลับและโลกนี้แห่งการและโลกแห่งกาลเวลา ภายนอกอาจจะถูกลบล้างในทันที แค่พลังวิญญาณที่รั่วไหล ถูกต้อง มันเป็นแค่การรั่วไหล ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับอาจารย์ของเจ้า และพลังวิญญาณไม่สามารถควบคุมได้ มันจะไม่ง่ายเหมือนกับการทำลายล้างโลก10 ใบ ตั้งสมาธิ ข้าต้องใช้เวลาสร้างค่ายกลและจัดการเวลาของเจ้าก็สำคัญอย่างยิ่ง สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ข้าสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวจากนอกโลก ไม่เป็นไร ได้รับการแก้ไขแล้ว แล้วเทียนซุนล่ะ เฉิงกู้กล่าวว่าชายชราอย่างเขายังคงติดอยู่บนภูเขาและไม่สามารถออกไปได้ แต่เขาขอให้เสี่ยวซานออกมาแทน หวังซาน ครั้งสุดท้ายที่ข้าเจอเขาก็ผ่านมาหลายปีแล้ว เมื่อหลายหมื่นปีก่อน ทว่าด้วยพลังของพวกเราสามคน และเสี่ยวซานเจ้าสามารถวางใจเรื่องโลกภายนอกได้ โลกแห่งกาลเวลา กล่าวตามตรง ข้าไม่ได้สงสัยการตัดสินใจของนายท่าน สตรีคนนี้ชื่อว่าฉงฮั่วเป็นตัวแปร เพื่อช่วยนางจึงต้องรับความเสี่ยงครั้งใหญ่ เจ้าไม่ได้เกลี้ยกล่อมนายท่านหรือ เจ้าคิดว่าข้าไม่ได้ทำหรือไง เราจะทำอะไรได้อีก ไม่ มีเพียงคนเดียวในสวรรค์และโลกที่มีความสามารถในการช่วยชีวิตผู้คน ที่ไร้ขอบเขต เจ้าได้ทำทุกอย่างที่ทำได้แล้ว ในฐานะผู้ติดตามของเขา ที่เหลือต้องเชื่อใจเขา <sighs> ไม่คิดเลยว่าความทรงจำของฉงฮั่วจะเปราะบางมาก การแทรกแซงวิญญาณเพียงเล็กน้อยก็เกือบทำให้ความทรงจำที่เหลืออยู่แตกสลายได้เลย นี่คือเมืองหยางเหยียน ดูเหมือนว่าเวลากลับสู่โลกนี้ผิดเพี้ยนไปจากเมื่อก่อน เพื่อความสมบูรณ์ของความทรงจำจะเป็นการดีกว่าที่จะไม่ใช้พลังวิญญาณในตอนนี้ ฉงฮั่วอยู่ในเมือง มี30คนที่อยู่ขอบเขตทะเลวิญญาณ และ5คนที่อยู่ขอบเขตแดนสวรรค์ ไม่ได้เป็นปัญหามากนัก เมืองที่ถูกทำลายนี้ ข้าคิดว่า คนปกติจะไม่กลับมาเมืองหยาง มาเหยียบเมืองที่ครอบครัวของตัวเองถูกทำลายอีก ข้าไม่คิดว่าจะมีคนโง่เขลาถึงขนาดเอาตัวเองเข้ามาติดกับดัก สมแล้วที่เป็นบุตรคนที่3ของตระกูลฉง เจ้ารู้สึกอย่างไรบ้างที่เห็นบ้านเมืองของตัวเองถูกทำลายเป็นซากปรักพัง ทั้งครอบครัวและค่าเมือง เหลือเพียงเถ้ากระดูก ฮ่าฮ่า ไม่สำคัญหรอกว่าเจ้าคิดอย่างไร ตอนนี้เจ้าเป็นเพียงสุนัขหลงทาง อะ ไม่สิถึงจะเป็นสุนัขหลงทางแต่ยังมีค่ามาก หากจักรพรรดิหยางเหยียนให้สัญญากับทายาทของจักรพรรดิเย่ชาว่าจะแต่งงานกับเจ้า และมอบแผนภาพโลหิตแห่งสวรรค์ตั้งแต่แรก เมืองหยางเหยียนก็คงไม่ถูกมาลงเอยเช่นนี้หรอก มาจบเรื่องไร้สาระนี้สักที เจ้าจงมอบตัวซะใส่กุญแจมือ และยอมมากับพวกเราแต่โดยดี ไม่เช่นนั้นนายท่านใหญ่บอกว่าตราบใดที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าก็สามารถรับ ข้าก็ยังสามารถรับรางวัลได้ เขาไม่ได้บอกข้าว่าควรตัดแขนตัดขาเจ้า เจ้าไม่มีโอกาสสู้กับพวกข้าทั้งห้าคนแล้ว ยอมแพ้ ในฐานะผู้สืบทอดของจักรพรรดิเหยียนแห่งโลกฉางกู ข้ายอมตายในสนามรบดีกว่ายอมรับความพ่ายแพ้ เจ้ายังคิดว่าเจ้ามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตหรือตายได้งั้นหรือ นี่คือชาหยวนอี้ ยาที่ท่านแม่ข้า ก่อนออกจากบ้านเจ้าน่าจะรู้ดีว่ามันคือสิ่งใด ยาส่วนอี้ทะลวงสู่ขอบเขตแดนสวรรค์และมนุษย์ เจ้าหมายความว่าอย่างไร ก่อนหน้านี้เมื่อครึ่งปีก่อน ข้าอยู่จุดสูงสุดของขอบเขตแดนสวรรค์และมนุษย์แล้ว แต่ข้าไม่ได้ต้องการพึ่งพาสิ่งภายนอกเพื่อทะลวงเข้าสู่ขอบเขตสวรรค์และมนุษย์ เพราะมันจะทำให้เกิดสภาวะไม่ปกติ และข้าจะไม่มีพลังวิญญาณเหลือพอที่อยู่รอดพ้นจากทัณฑ์สวรรค์ทั้งเก้า แต่ตอนนี้ข้าไม่สนใจแล้ว ข้าเพียงแค่อยากเห็นว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันระหว่างพวกเจ้ากับทัณฑ์สวรรค์ทั้งเก้า